อ่ะ วันนี้ไปดูบรรยากาศของม็อบกันเนาะ
ค่ะได้ดูไหมอ่ะโบไม่ได้ดูไลฟ์เลยอ่ะ
เป็นยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ดูเหมือนกัน
เออเพราะว่ารู้สึกว่ารู้สึกเหมือนเออรอฟังจากศาลรัฐธรรมนูญก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตัวเลขของคนที่ไปร่วมเนี่ยก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้ารายงานรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตอนหกโมงเย็นหกโมงเย็นน่าจะมีเป็นเวลาที่มีคนมาสมทบพอสมควรละ
ค่ะ
ก็ว่ามีผู้เข้าร่วมการชุมนุม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คนโหเดี๋ยวนี้เขาคำนวณละเอียดได้ขนาดนี้แล้วเหรอนะแต่ในฝั่งของผู้จัดการชุมนุมเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขจริงก็ต้องคูณเข้าไป
อืมอืม
สองถึงสาม เท่า เพราะฉะนั้นทางผู้จัดเนี่ยเขาก็ประเมินว่ามีคนมาร่วมประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน คน เขาก็อาจจะคิดว่าคนเขาทยอยมาทั้งวันไง
อืม
ไปไปกลับกลับ
ถือว่าไม่น้อยนะ
รวมๆกันก็ต้องเกินกว่าที่ดูกันในตอนหกโมงเย็นสี่อะไรแบบนี้นะคะ
อืมคือก็ไม่น้อยนะ ถ้า ถ้าจำนวนนี้เป็นจำนวนจริง
เอาจริงแค่ถ้าหน้างานแล้วมีหมื่นกว่าคนในสถานการณ์แบบเนี้ยโบคิดว่าเยอะมากนะ
อืม ใช่ๆ
อืม
มันก็ มันก็น่าจะเป็นตัวที่ <coughs> ชี้วัดอะไรได้ ได้ ได้ ได้ทีเดียวนะ สำหรับการจะดำรงอยู่ไม่ดำรงอยู่ของคุณอุ๊งอิ๊ง
เป็นอารมณ์ของคนใช่ไหม
ใช่ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วมี มีการตีข่าวกันออกมาว่า สุดท้ายแล้วมีการปล่อยข่าวออกมาว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะ จะลาออกก่อน วันนี้ก็มีคนไปถามใช่ไหม
อ๋อ
ไปถามหมอมิงมั้ง
อ่าฮะ
ล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ย หมอมิง
ค่ะ
แต่หมอมิงก็เป็นคนยืนยันเองนะ
ว่า
ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะไม่ลาออก
อืม
ซึ่งนักสาวก็บอกว่า นัก เอ่อ นักข่าวก็บอกว่าจะรอดู เออ เพราะว่า ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเลือกแบบไหน จะเลือกแบบสู้ไปให้สุด ถ้าสุดท้ายตัวเองผิดนั่นคือก็เป็นมลทินติดตัวไป
เออแต่โบคิดว่าถ้าลาออกตอนตอนใกล้ๆวันตัดสินทำได้แต่จะน่าเกลียดละ
อืม ก็ยังทำได้ไง อืม อืม
เพราะว่าหมายถึงว่าโหคุณก็ปล่อยให้ประเทศว่างเว้นจากนายกมานานข่นาดนี้แถมมีขอขยายเวลาอีก
ใช ไม่เห็นแก่ประเทศชาติ
แล้วสุดท้ายจะมาลาออกตอนใกล้ๆเนี่ยก็แปลว่าโหเออดูแย่เพราะฉะนั้นโบเชื่อหมอมิงมากกว่า
อืม อืม เออ
อืม
ใช่
ว่าน่าจะ
เชื่อว่าจะไม่ลาออก
ใช่
โอ้ แต่ถ้าลาออกมานี่หมอมิ้งเสียไหม
แค่ก็เอาเป็นว่าเสียทั้งพรรคอะ
เสียนะ เออ จะว่าไปใช่ไหม
เพราะว่าถ้าถ้าคิดว่าตัวเองผิดก็ต้องลาออกตั้งแต่วันแรก
อืมอืม
ถูกไหมคะแต่ถ้าสู้แล้วอ่ะเราก็มั่นใจอ่ะแล้วก็ด้วยความที่ขอขยายเวลาถึงสองรอบอ่ะเพื่อให้ประเทศว่างเว้นแบบเนี้ย
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ลาออกมันก็จะแย่มากเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
คือเอาจริงๆวันนี้มัน คนเพื่อไทยเราเหมือนกับว่าไม่ ไม่มีอะไรจะเสียเราหรือเปล่า คือเอาให้มันสุดไปเลย
อ่ะแต่ถึงเวลาเขาอาจจะต้องเลือกทางที่เซฟที่สุดอ่ะถ้าเกิดว่าถามว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับนายกคนนี้
ใช่ อืม
คือความปลอดภัยของตัวเอง
อืม
มันเป็นแบบนั้นมาตลอด
คือเขาคิดในมิติตัวเองอ่ะไม่ใช่เป็นมิติใน
ใช่ใช่
ในภาพส่วนรวมของประเทศ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็อาอาอาจเป็นได้ว่าว่าจะลาออกอืม
อืม อืม ใช่ ใช่ อ่ะ ก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของคำสั่งศาลออกมาหรือยังเนาะ บทสรุปของศาล
ศาลไหนคะ
อ๋อ วันนี้ไม่ วันนี้ไม่ได้มีคำสั่งอะไร เออ ใช่เราลืมไป
อ่าวันนี้ก็เป็นวันแบบ
ก็มีเพียงแค่ว่าการรับ รับคำชี้แจง
รับคำชี้แจง
ซึ่งสุดท้ายเขาได้ไปหรือเปล่า
อืม
ได้ส่งหรือเปล่า
น่าจะ น่าจะให้ทนายส่งนะ
อืมอืม
คิดว่าเขายังไงคงต้องส่งค่ะอืม
อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอฟังต่อไปอาจจะสักวันพุธใช่ไหม เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญประชุมทุกวันพุธ
อืม ใช่
ว่าศาลจะมีนัดไต่สวนเพิ่มไหม หรือว่าศาลคิดว่าข้อมูลเพียงพอละ
อืม
นัดฟังคำวินิจฉัยเลย